อืม อ่ะเริ่มเลยลูกอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาอ่านกันแบบเป็นเล่มนี้ เฮ้ยกลับหลัง ซึ่งคุณครูใจใจเนี่ยจะมาอ่านกัน ซึ่งเป็นหน้า ภาพแรกนะคะ ซึ่งเป็นเสียงที่เพราะมากๆเรามาอ่านกันเลยค่ะ แต่อย่าลืมกด Like ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ เมียว แม่ แม่ของฉัน นั้นใจดี ฉันเป็นพี่ มีน้องชาย แม่รักลูก ทั้งใจกาย ลูกหญิงชาย รักแม่เช่นกัน
อ่ะต่อค่ะ
แม่ต้องบอกดังๆเลยสิ
อืม
คนจะไปได้ยินไหมเนี่ย
เนี่ยอันนี้นะคะ
ส่วนอันนี้นะคะ จะมันจะอ่านว่านั่นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะ
สะกดสิคะ
ยออามอนเอาใหม่ยามลูกนอนก่อนหลับนั้นลูกสุขสุขสันต์ฟังแม่ร้องเพลง
โอเคจบแล้วค่ะ
ซึ่งพ่อจะ